สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการอัปเดตตัวสาธิตสำหรับตัว macOS Monterey นะครับ ก็ตัว macOS Monterey ที่เป็นเครื่องโชว์เครื่อง demo เนี่ยหรือว่าชุด Dakota ใหม่นะครับ ก็คือตอนนี้พร้อมใช้งานแล้วนะครับสำหรับ MacBook Pro แล้วก็ ตัว Mac ตัวใหม่ที่ใช้ชิป M1 นะครับ เมื่อใช้ macOS Monterey ก็คือตรงนี้เป็นระบบที่มันอัปเดตให้อัตโนมัตินะครับ ก็ รายการอัปเดตเนี่ยมันก็จะอัดแน่นไปด้วยเนื้อหาที่สอดคล้องเกี่ยวกับตัวแอป iOS แล้วก็ iPadOS ด้วยนะครับ ที่มันทำการอัปเดตล่าสุดบน iPhone แล้วก็ iPad นะครับ เราเนี่ยก็จะได้รับเนื้อหาและข้อมูลมากมายที่เราคุ้นเคยในการสาธิตของเรานะครับ แล้วก็ตรงนี้รวมถึงตัวแอป แอปบ้าน แอปบ้านก็คือแอปพวกคำสั่งภายในบ้านนะครับ หรือว่าแอปเสียงบันทึก แอปโน้ต แล้วก็รายชื่อ แอป Apple TV iMovie Music แล้วก็ Podcast นะครับ จุดประสงค์ก็คือเพื่อให้เราศึกษา ชุดตัว demo ตัวนี้นะครับ เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับประสิทธิภาพของ Mac กับลูกค้าของเราแล้วครับ ก็ตัวแรกเลยเนี่ย มันก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวแอปพลิเคชันระดับโปรนะครับ ตัวแอประดับโปรเนี่ยก็เป็นครั้งแรกเลยที่มีแอป Motion รวมอยู่ในเนื้อหาสาธิตสำหรับ Mac ด้วยนะครับ แล้วก็ ยังอัปเดตตัว Final Cut Pro ตัวก็ Logic Pro ไปพร้อมกันนะครับ เพื่อปรับให้เหมาะสมสำหรับตัวชิปใหม่ที่เป็น M1 นะครับ หรือว่า เราจะเรียกกันว่า Apple Silicon นะครับ เป็นตัวชิปตัวนี้ จุดประสงค์ก็คือเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมให้กับ Mac Pro ที่ใช้ชิป M1 Max แล้วก็ M1 Pro นั่นเองนะครับ ก็ที่เห็นอยู่ในรูปนะครับ ก็จะมีแอป Final Cut Pro Motion แล้วก็ Logic Pro นะครับ โลโก้ก็จะเป็นแบบนี้ Motion คือตัวกลางนะครับ ตัวแรกคือ Final Cut Pro แล้วก็ตัวขวาสุดคือ Logic Pro นะครับ ต่อมา ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเปิดตัวคำสั่งลัด แล้วก็เปิดตัว Touch ID นะครับ ก็คำสั่งลัดเนี่ยกำลัง จะทำการเปิดตัวสาธิตบน Mac นะครับในการอัปเดตครั้งนี้ เลือกคำสั่งลัดบางอย่างนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเห็นถึงแนวทางที่รวดเร็วในการทำสิ่งต่างๆให้เสร็จสิ้นด้วยการแตะเพียงครั้งเดียวนะครับ วิธีเปิดใช้คำสั่งลัดเนี่ยก็คำสั่งลัดคือโลโก้ที่อยู่ทางด้านขวานะครับ จริงๆแล้วมีใน iPhone มาก่อนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ปรับมาใช้อยู่บน macOS Monterey ด้วย วิธีการเรียกก็คือกดปุ่ม Command Space Bar นะครับ เพื่อเรียก Spotlight ขึ้นมาให้ค้นหา แล้วก็เปิดคำสั่งลัดนะครับ หรือว่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือชื่อแอปว่า Shortcut นั่นเอง แล้วก็ในคำสั่งลัดทั้งหมดเนี่ยให้เราเลื่อนเมาส์ไว้เหนือ คำตรงนี้นะครับ หน้าจอแยกระหว่างแอป Safari แล้วก็แอป Note เนี่ย แล้วเราก็ให้เรากดปุ่ม Play ตัวหน้าจอเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นหน้าจอแยกด้วยการคลิกเพียงครั้งเดียวนะครับ แล้วก็ ตัว Touch ID บน Mac ที่มีอยู่บน Dakota ตัวนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกนะครับที่ชุด Touch ID ทั้งหมดเนี่ยแสดงให้ลูกค้าเห็นว่าเป็นการตั้งค่า Touch ID บน Mac เนี่ยสะดวกขนาดไหนนะครับ เราสามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้เกี่ยวกับ Touch ID บน Mac ได้ในเว็บไซต์ของ Apple นะครับ จริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรครับ เพราะว่า เป็นวิธีการเดียวกับที่มีอยู่ใน iPhone อยู่แล้ว ก็คือเราแตะปล่อย แตะปล่อย แตะปล่อยนั่นเองครับ หลายท่านอาจจะทำเป็นอยู่แล้ว แล้วก็ที่เหลือที่เกี่ยวกับการอัปเดตก็คือจะมีแอปตัวเกม Apple Arcade ใหม่นะครับ ก็จะประกอบไปด้วย SpongeBob นะครับ ก็ SpongeBob เนี่ยก็เป็นการสวมบทบาทเป็น SpongeBob ในการทำภารกิจทั่วทั้ง Bikini Bottom นะครับ สำรวจรวบรวมเก็บเหรียญไม้พาย ก็คือเป็นเกมที่เราเป็นตัว SpongeBob แล้วก็วิ่งไปตามแมปต่างๆนะครับ แล้วก็จัดการกับลูกน้องที่เป็นแพลงก์ตอน แล้วก็นำสูตรกลับมาพวกนี้ อันนี้ก็อิงมาจากในการ์ตูนเลยนะครับ แล้วก็อีกเกมนึงก็คือเป็นเกมแฟนตาซีนะครับ เป็นเกม บทบาทสมมุติหรือ MMORPG แล้วก็เป็นตัวที่โชว์ศักยภาพของฉากหลังอันแสนงดงามนะครับ ที่สร้างสรรค์จากแบบจำลอง3มิติ ด้วยการทำมือกว่า 160 แบบนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ มันประสานสภาพแวดล้อมให้เข้ากับตัว ละคร3มิติได้อย่างลงตัวนะครับ อีกตัวต่อมาครับเป็นเกมที่เกี่ยวกับสปอร์ตนะครับ ก็คือเป็นเกมกอล์ฟนะครับ Crab Hunt Golf ก็ตรงนี้เนี่ยก็ให้เรารวมกลุ่มสมาชิกในแต่ละรอบนะครับ เพื่อที่จะลงไปเล่นเกมกอล์ฟกัน ก็เกมกอล์ฟเนี่ยมีพื้นฐานมาจากหลายๆเกมนะครับ ก็ไม่น่าจะทำให้เล่นยาก แล้วก็เหมาะกับการสาธิตด้วย เพื่อโชว์ประสิทธิภาพของตัว M1 นะครับ ตัวสุดท้าย ก็เป็นเกม เด็กๆช่วยสร้างเสริมการเรียนรู้นะครับ ก็คือ Simon Cat นะครับ ก็ Simon Cat เนี่ยเป็นแมวจากซีรีส์แอนิเมชันยอดนิยมนะครับ จะเผชิญกับความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในภาคนี้นะครับ เมื่อความเงียบสงบของชีวิตชนบทเนี่ยถูกคุกคามโดยไซต์งานก่อสร้าง ขนาดมหึมานะครับ ก็พวก Simon Cat เนี่ยก็จะเกณฑ์เพื่อนบ้านมาช่วยกันฟื้นฟู ที่ดินรกร้างว่างเปล่าแสนลี้ลับให้กลับคืนมาก่อนที่ พวกรถเครนต่างๆจะมาขุดทำลาย ที่แห่งนี้จนสูญสิ้นนะครับ ก็ทั้งหมดที่กล่าวมาเนี่ยสามารถ ไปลองรับดูรับชมแล้วก็ลองอัปเดตใช้งานเนี่ยได้ผ่านตัว macOS Monterey ที่อยู่ใน MacBook ทั้งหมดของตัวร้านนะครับ คลิปนี้ก็สั้นๆแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ